การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Yield Farming ของ Aqua Finance กับ Reward เหรียญ C สวัสดีค่ะ พบกับอุ๋งอุ๋งและผองเพื่อนอีกครั้งแล้วนะคะ ใน Aqua Tuber คริปโตแบบอุ๋งอุ๋งค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ๋งอุ๋งจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทัวร์ฟาร์มใต้น้ำใน Ocean World กันค่ะ สำหรับ Ocean World นะคะ เป็น Yield Farming ของทาง Aqua Finance ค่ะ ซึ่งได้มีการฉลองเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วน Reward ในการฟาร์ม เราได้มีการออกเหรียญสกุลใหม่ที่ชื่อว่า C ย่อมาจากคำว่า Ocean ค่ะ โดยจะเป็นอีกหนึ่งสกุลเงินที่ใช้ใน Aqua Finance Ecosystem ค่ะ กองสาหร่ายใน Ocean World นะคะ แล้วก็มีทั้งหมด 9 กองด้วยกันค่ะ สามารถดูรายละเอียดคู่ฟาร์มและ pool ได้ตามภาพที่ปรากฏนี้เลยนะคะ เหรียญ C จะมี Max Supply อยู่ที่ 500 ล้านเหรียญ โดยมีแผนที่จะทำการ burn เหรียญนี้ให้เหลือเพียง 250 ล้านเหรียญค่ะ ทางทีม Aqua ได้ออกแบบให้มีการ burn ผ่านการเล่นเกมใน Aquarium Land ซึ่งจะมีการเปิดตัวเกมแรก Flappy Seal ในปลายเดือนสิงหาคมนี้ด้วยค่ะ ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ทาง Aqua ได้จัดทำ proposal ให้ผู้ถือเหรียญ AFI และ WAFI เข้ามาโหวตเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง Reward บน Ocean World โดยการโหวตสิ้นสุดเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ได้ผลสรุปว่าเราจะปรับเปลี่ยน Reward ที่จะให้ฟาร์มเหรียญ C ทั้งหมดจาก 1 ปีเป็น 3 ปีแทนค่ะ และปรับเปอร์เซ็นต์ที่จะแจก Reward จากเดิมเดือนที่ 2 จะแจกที่ 11% ของ Total Supply และลดลงเดือนละ 1%ก็จะเปลี่ยนไปตามรายละเอียดดังนี้ค่ะ โดยในเดือนแรกนะคะ แจกเป็น 12%ของ Total Supply ค่ะ และในเดือนที่ 2-6 แจกเดือนละ 3.2%เดือนที่ 7-12 แจกเดือนละ 2.3%เดือนที่ 13-18 แจกเดือนละ 2%เดือนที่ 19-24 แจกเดือนละ 1.66%เดือนที่ 25-30 แจกเดือนละ 1.33%และเดือนที่ 31-36 แจกเดือนละ 1%ค่ะสำหรับเหรียญ C นะคะ เราได้มีการออกแบบให้มี use case หลักคือการเอาไปใช้ซื้อ power up และ skin ในตัวเกม Aquarium Land และจะมีการพัฒนา use case อื่นๆ รองรับเพิ่มเติมเรื่อยๆ ค่ะ โดยทางทีมจะมีการแจ้งให้ทราบในภายหลังค่ะสำหรับเหรียญ C เป็นเหรียญที่สามารถเอาไว้ใช้ซื้อของในเกม Aquarium Land ซึ่งจะนำไป burn ทิ้งทั้งหมด จนกระทั่งเหลือเพียง 250 ล้าน C เท่านั้นค่ะอ๋อ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ การฟาร์มเพื่อให้ได้เหรียญ C โดยใช้ AFI เราจะต้องมีการ wrap เหรียญก่อนเพื่อเปลี่ยนจาก AFI เป็น WAFI ค่ะ ซึ่งเวลาที่เราเปลี่ยนจาก AFI เป็น WAFI นั้น จะต้องมีการเสีย tax 10%ทั้งตอน wrap และตอน unwrap นะคะ ยังไงก่อนที่จะทำการ wrap อย่าลืมวางแผนให้ดีๆก่อนนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่อยาก wrap เหรียญก็สามารถซื้อ WAFI ได้โดยตรงเช่นกันค่ะ เหรียญ AFI ที่ถูก wrap นะคะ จะถูกจับใส่ contract เพื่อลบ circulating supply ลง และทำการ mint WAFI ขึ้นมาใหม่ค่ะ ซึ่งเราก็จะมีตัว arbitrage bot ที่จะคอยช่วย wrap และ unwrap เพื่อให้ราคาไม่ต่างกันมากด้วยค่ะ และในอนาคตนะคะ เราก็จะมีการแลกเหรียญกับแพลตฟอร์มอื่นๆ ซึ่งสามารถใช้ WAFI และ C ในการฟาร์มได้เช่นกันค่ะ ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูฟาร์มกันได้นะคะ ที่ farm.aquafinance.live ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ Aqua Tuber คริปโตแบบอุ๋งๆกันด้วยนะคะ